สวีรัสสวัสดีครับผมพบกันแล้วกับช่องสมบัติชนะชาแนลครับผมมื้อนี้มาเบิ่ง วิถีชีวิต การหาอยู่หากินของ บ้านเฮาครับ ยกสะดุ้งครับ โอ้เบิ่งชุมชนสะดุ้งครับตรงนี้ โอ้เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะมากมายนะครับเห็นบ่ สะดุ้งครับตรงนี้อยู่เป็นหลังเป็นหลังครับ อยู่เป็นหลังเป็นหลังสิล่ะตรงนี้พุ่น อือหือ น้ำก็น่าจะไหลนะครับเนี่ย น้ำไหลลิดๆลิดๆเลยครับเนี่ย น้ำไหลลิดๆลิด น้ำไหลลิดๆมาเบิ่งสะดุ้งครับ เบิ่งครับเห็นบ่ โอ้มีแต่อยู่เป็นหลังเป็นหลังนะครับ ทางพุ่น ทางพุ่นก็มีทางผีก็มีครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตนะ วิถีชีวิตประมงครับ ประมงพื้นบ้านประมงน้ำจืดครับนี่ ชาวประมงก็อยู่กันจังซี่แหละครับ ดู ปุ่นนะโอ้ จำไม่ดีครับนี่ จำไม่ดีเลย สุดยอดยอดสุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆเลย สุดยอดอีหลีครับนี่ปุ่นนะ ดูสองฝั่งแม่น้ำครับ ฝั่งลำน้ำเปล่านะ อยู่ฝั่งลำน้ำเปล่าบ้านเฮานี่แหละครับ เอ้ยยามนี้บ่ค่อยมีคนยก ยามนี้บ่ค่อยมีคนยกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะบ่ติดเนาะ ปลาบ่ติด ปลาบ่ติดก็เลยบ่มีคนยกนะ สังเกตแล้วมีคนยกสะดุ้งเลยมิดอิ่มซิมเลย โอ้แพ้ผู้ใดลำใหญ่แท้ หลังบักใหญ่เลย ของแท้ดีวะ ของผู้ใดเนาะ หลังนี้จ้ะ โอ้มัดเสียกมีเสียกมีหยังอย่างดีครับดึง อย่างนี้ดักเอาปลาเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่หลังลำนี่ ลำบักใหญ่ครับคุณครับ ลงไปทางปุ่นก็เอเรเลยครับเห็นไหมคุณ โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางเทิงนะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงว่ามันจะเป็นยังไง มีหลังมีซ้ำใด น้ำก็บ่ทันขึ้นฮอดฝั่งครับต่อฝั่งน้ำ ถือว่าเลิกอยู่ดิ แต่ว่าขนาดน้ำบ่ทันขึ้น ก็เลิกซ้ำนี่ครับ ตัวถ้าน้ำขึ้นฮอด มันสิซ้ำใดเนาะ ถ้าน้ำขึ้นฮอดฝั่ง มันสิเลิกซ้ำใดตัวนี้ก็ ถือว่าน้ำไหลอยู่ครับน้ำไหลลิดๆอยู่ ตั้งปุ่นครับ มี คนยกมาทาง ทางปุ่นอู้มีคนยกเลยครับ ปุ่น เรือใหญ่ครับแพใหญ่แพใหญ่ แพใหญ่อยู่ เลือกๆปุ่นอุ้ย มันครับ มันเป็นอู้ปลาบอน นี่นะครับวิถีชีวิตเกษตรกรเออวิถีชีวิตชาวประมงครับนะ ประมงพื้นบ้านหาอยู่หากินตามธรรมชาติแหละครับ โอ้ก็ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย ตั้งแต่ก็มี ไกลๆก็ลงไปไกลๆก็มีครับลงไปไกลๆก็หลายเติบ ขึ้นมาทางนี้ก็มี แพหลังนี่หลังหลังนี้เลย อยู่กลางน้ำ สุดยอดอีหลีครับ จำเลย นี่เห็นบ่ ของแท้อีหลีครับผม วิถีชีวิตครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ มาตรฐานเลย โอ้ โอ้ หาอยู่หากินหลายครับเดี๋ยวไป จอบไปเบิ่งทั้งบนครับว่าเป็นยังไงเนาะ มาเบิ่งนี่ครับเห็นบ่อุ่น กุ้งนั่นครับโอ้ อือหือ ยอดเลยครับ สุดยอดเลยเห็นบ่ครับ พวกยางไปตรงนึงแต่ โอ้หมองนี้มันจะเป็นปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ปลูกผักปลูกหยัง อืมบ่มีคนยกแล้วช่วงนี้ ช่วงนี้จะมีคนยกปานใดเนาะครับเนาะ โอ้เป็นเสียดลักไปเนาะ ลักมัดไป ลักมัดแพร่มาสะดุ้งไว้ เห็นบ่ บอกไงเลยพุ่นปูนลงไปทางพุ่น ติดน้ำทางพุ่นครับเห็นบ่ ลงน้ำไปทางพุ่นจะไปลงลึกไปอีกก็จะเป็น แพร่ทางบันไทยเยี่ยมไทยยังนะครับ ลงไปลึก แต่ผมมักแต่หลังนี้แล้วหลังหลังบางนี้ จำเลยหลังนี่ สุดยอดมาก ไงเต็ม เต็มพื้นที่ครับ โอ้โห นี่ครับนี่นี่ทางปุ่นคุณบ่อู้ ปลาบอนครับ เสียงปลาโอ้ปลาอยู่ในกัน ปลาอยู่ในตรงพุ่น ปลาอยู่ในตรงพุ่นเนาะ ปลาอยู่ในตรงพุ่นโอ้น้ำกัด ไหลครับไหลเอื่อยๆบ่ไหลแห้งเนาะ ไหลเอื่อยๆบ่ไหลแห้ง ทางใต้มันก็สิลัดขึ้นไปน่าจะไปออกบ้านไทยเยี่ยมได้นะครับนะผมบ่ได้ลงไปเบิ่ง ฮอดพุ่น บ่ทันได้ลงลงไปเบิ่งบันไดว่ามันลงไปลึกปานใด แต่ว่าก็มีอยู่ทุกฝั่งครับแพนี่ อยู่ฝั่ง ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้สิเป็น ฝั่งละอันเลย หลังนั้นสิมีคนอยู่อยู่ครับเนาะ มีคนอยู่ใส่ยกน้ำเนาะยกแพ ก็อาจจะมีปลาเนี่ยบ่มีปลาเนี่ยครับ วิถีชีวิตครับ วิถีชีวิตหาอยู่หากินตาม ธรรมชาติ หลัก หลักแพ ลักแพลักสะดุ้งมัน สะดุ้งครับแพยกสะดุ้งนี่นะแพยกสะดุ้งนี่ใหญ่กว่าหมู่นี่เห็นบ่ ป๊อดบักใหญ่เลย สุดยอดเลยครับ ของแท้ของแท้นี่พุ่นนะ ลงไปทางพุ่นครับโอ้ยอีหลีเลย น้ำก็ ไหลเอื้อยครับบ่ไหลแห้ง น้ำไหลเอื้อยบ่ไหลแห้ง มันสิมียามยามน้ำมาแห้งยามน้ำมาบ่แห้งเนาะ ยามน้ำมาแห้งยามน้ำบ่แห้งมาบ่แห้ง ผู้เพิ่นเป็นเฮ็ดชาวประมงเพิ่นก็สิฮู้ดีเนาะ ว่าน้ำมาแห้งมาค่อยส่ำใดส่ำใดเนาะ ทางใต้ก็ลงไปลึกเพิ่นเห็นบ่ ลำลำน้ำ ผมถ่ายตอนนั้นผมถ่ายตั้งแต่อันตอนนั้น ถ่ายแต่ตอนนั้น ถ่ายแต่ตอนอันอยู่อันเทิงๆสะพานเนาะตอนนี้ไต่สะพานลงมาครับนี่ ไต่สะพานลงมา ทางบุญครับนี่ คุ้งนั้นจะเป็นคุ้งไต่สะพานลงมาครับ สะพานใส่สะพานลงมา โอ้ยเอาคน ใหญ่ๆใส่กลางน้ำเลยลึกๆเลย ปัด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 ขวงลำน้ำโอ้ปลายังหมดเนาะ อืมปลายังหมด โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดมากๆครับผมพุ่นนะ อืมจะมีปลาอยู่ครับปลาอยู่ในผา ปลาอยู่ในดังบ่อนเด็ดๆๆๆ สุดยอดเลยครับ นี่ครับโอ้โห แจ่มมากเลย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนี่ครับวิถีชีวิตเกษตรกรเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับวิถีชีวิตชาวประมง ยามมีน้ำมีหยังเพิ่นก็ หาปูหาปลาครับยามปลาขึ้นเนาะ ยามบ่มีปลาขึ้นเพิ่นก็พักไปเพิ่นก็ห่างไว้จังซี่ล่ะ เอาแพเอาหยังควงไว้จังซี่ล่ะ สุดยอดอีหลีครับนี่ อือหือ สุดยอดมากครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสมบัติชนะ Channel สวัสดีครับ